แวะสวนดอกไม้ครับอำเภอวังทองนะครับผมเขาปลูกดอกไม้ดอกทานตะวันไว้ให้เซลฟี่ครับผมเดี๋ยวเราแวะดูได้มี ดอกไม้อะไรมั่งครับ ก็ทางผ่านพอดีเนาะก็ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูครับเห็นมีดอกไม้สวยๆเยอะเลยเดี๋ยวจะลองไปให้ดูไป
เหนื่อย
หมดแรงเลยแล้ววันนี้
แย่ ลูกล่ะ
ลูกอยู่ไหนไม่รู้
เขา
ก็
ดอกสวนดอกไม้อะ
มี ดอกไม้ อันนี้ดอกอะไรครับ
ทิวลิป
ใช่เหรอ
<laughs> ดอก
มั่วจริงๆเลย
ทิวลิปเมืองไทย
นี่ครับผมบรรยากาศเป็นแบบนี้เลยข้างหลังเป็นเขาเนาะ ก็ค่อนข้างจะสวยนะครับเพื่อนครับนี่เดี๋ยวผมให้ดู เป็นทุ่งดอกไม้ครับ กับประมาณนี้ครับ
ดอกทิวลิป
ดอกอะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้จักเนาะดอกอันนี้ดอกอะไรไม่รู้ ก็เดี๋ยวเดินไปดูข้างในครับมีทานตะวันด้วยนะครับ เซลฟี่ได้ครับ เซลฟี่ครับ สรรหาไปครับวันวันหนึ่งเนาะ ก็มันเป็นวันหยุดเราก็ต้องเอาให้เต็มที่นะครับเพื่อนๆ ก็มีดอกทานตะวันนะครับ นี่ครับ ทานตะวัน ครับผม ทุ่งทานตะวันครับ นะครับ อยู่อำเภอวังทองครับผม วิวข้างหลังก็จะเป็นภูเขาเนาะเห็นไหม วิวค่อนข้างจะสวย เงียบสงบอยู่ด้วยครับ เดี๋ยวขออนุญาตเซลฟี่ก่อน อย่าลืมนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามด้วยเนาะ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม นี่ครับผม มาได้เนาะก็ยังบานอยู่ครับตอนนี้ เดี๋ยวนะผมจะพาให้ดูข้างหลังก็เป็นวิวเขานะครับเพื่อนครับ ก็เป็นไร่เขา ปลูกให้สำหรับนักท่องเที่ยวมาถ่ายเซลฟี่ได้นะครับ ก็ มีให้ช่วยบำรุงค่าปุ๋ยค่ายาอะไรก็ว่าไปครับผม ก็นี่ครับ ลุยครับ ขอลุยหน่อยเนาะ ดอกสวย แน่ นี่ครับ เป็นริ้วเป็นแถวเลยนะครับนี่ เห็นไหม ไกลเลยใช่ไหม ครับผม แล้วก็วิวข้างหลังก็จะเป็นเขาแบบนี้ครับนี่มี ค่อนข้างที่จะแดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับนี่เห็นไหมแดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ แดดตอนเย็นๆครับประมาณ4 โมง 3 โมงครึ่ง 4 โมงเนาะ ไปเดินไปดูต้นสูงๆ ฝั่งนี้ ไปใส่แมสด้วยดีกว่า
เฮ้ยแล้วแหละ
นี่ครับ ต้นนี้สูงๆนะ เป็นทิวดอกไม้เนาะ นี่ครับ มี สวนดอกไม้ได้เซฟฟี่ครับผม มี ทานตะวันครับตรงนี้เป็นทานตะวันเนาะ โอเคครับผม ก็ ใครผ่านมาทางอำเภอวังทองเนาะก็ แวะได้ครับผม มาเซลฟี่กับ ทานตะวันเนาะ
แมสออกกบเอาแมสออกแมสออกสิ
ไปก่อนถ่ายเดี๋ยวผมจะได้จำไว้ว่า ผมจะตั้งจุดถ่ายตรงไหน เพราะวิวหลังอะข้างหลังที่เขาเห็นเนี่ยนะเขาเห็นบ้านคนตามเห็นอยู่
ยังไงก็ ฝาก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะครับเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเจออะไรดีๆช่องรถบรรทุกHeHaaก็จะ รีวิวให้ดูครับ ก็มีเล็กๆน้อยๆก็อย่างนี้แหละครับ อันนี้คือ เป็นหย่อมๆหรือปลูกไม่ขึ้นก็ไม่รู้ <laughs> เพื่อนๆเนาะ โอเคครับผมก็ ฝาก แค่นี้ครับอันนี้ก็น่าจะแค่นี้แหละครับผม ไป หันมาทางนี้นะหันมาทางกล้องดิโอ้โห แค่จีบนี่เก็บทรงไม่เคยอยู่จะเมาอยู่ดีมันของดี
มัน
กดซับไปด้วย